สวัสดีครับสวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพบกับผมนะครับโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับก่อนที่จะไปพูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับทางพักยก77นะครับหากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับเอาละครับ3ทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีทีมไหนกันบ้างไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับทีมแรกที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเอซีมิลานทีมแชมป์เก่าไปได้เลยนะครับวันนี้จะลงเตะในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับพวกเขาจะบุกไปเยือนทีมอย่างซาสซูโอโลนะครับสำหรับเอซีมิลานนะครับเปิดฉากฤดูกาลนี้มา3เกมในเกมเซเรียอานะครับผลงานดีเลยครับชนะคู่แข่งไป2นัดแล้วก็เสมอไป1ยังไม่แพ้กับใครนะครับเกมล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะโบโลญญาไป 2-0 ซึ่งเกมนี้นะครับนักเตะอย่างราฟาเอลเลอานะครับโอลิเวียชีรูยิงกันคนละ1ประตูและนักเตะใหม่ครับอย่างเดเคเตเลอร์นะครับสามารถทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับวันนี้ทั้ง3คนนี้ก็จะเป็นแกนหลักมิลานนะครับผลงานโดยรวมนะครับในช่วงหลังในการเล่นเกมเซเรียอาปรากฏว่าพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้ว19นัดติดต่อกันครับวันนี้จะบุกไปเยือนทีมอย่างซาซูโอโลซึ่งผลงานฤดูกาลนี้ครับชนะ1เสมอ1แพ้ไป1ครับผลงานก็ถือว่าดีขึ้นตามลำดับแหละครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าไปดูสถิติ head to head ในการเจอกันที่บ้านของซาซูโอโลนะครับปรากฏว่าเป็นทางทีมอย่างเอซีมิลานเลยครับที่บุกมาชนะได้ทั้ง6เกมเลยนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับมิลานก็กำลังอยู่ในช่วงของความมั่นใจเลยครับกำลังฟอร์มดีก็เชื่อว่าไม่น่าจะใช่ปัญหาสำหรับทีมแชมป์เก่าอย่างเอซีมิลานนะครับเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาน่าจะบุกมาเก็บ3แต้มได้ครับดังนั้นเกมนี้เชียร์มิลานไปได้เลยนะครับ ทีมที่2ในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างอินเตอร์มิลานไปได้เลยนะครับจะลงเตะในเวลา 01:45 น.วันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมน้องใหม่อย่างเครโมเนเซ่นะครับสำหรับทีมอย่างอินเตอร์นะครับเปิดฉากฤดูกาลนี้มา3เกมในเซเรียอานะครับปรากฏว่าชนะไป2แล้วก็แพ้ไป1นะครับโดยทีมอย่างเอซีมิลานนะครับผลงานในฤดูกาลนี้นะครับในการเล่นเกมเซเรียอานะครับก็ชนะคู่แข่งไป2นัดแล้วก็แพ้ไป1นัดนะครับโดยเกมที่แพ้ก็คือเกมล่าสุดแหละครับที่พวกเขาบุกไปแพ้ลาซิโอ1-3นะครับดังนั้นเกมนี้นะครับกลับมาเล่นที่จูเซปเป้เมียซ่านะครับก็พวกเขาหมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะกลับมาเก็บ3แต้มให้ได้อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ตัวหลักจะมีแค่2คนครับที่ไม่สามารถลงเล่นได้ก็คือทางโรเมลูลูกากูและเฮนริกมากิตายานะครับส่วนที่เหลือนะครับสามารถลงเล่นกันได้ครบเลยนะครับวันนี้ผู้มาเยือนนะครับเป็นทีมอย่างเครโมเนเซ่ทีมน้องใหม่เปิดฉากฤดูกาลนี้มาด้วยการแพ้3นัดรวดนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับทีมอย่างอินเตอร์ต้องการ3แต้มได้เล่นในบ้านแบบนี้ด้วยนะครับก็เชื่อว่า2ประตูไม่น่าจะใช่ปัญหาสำหรับพวกเขานะครับดังนั้นเกมนี้นะครับเชียร์อินเตอร์ไปได้เลยนะครับเชื่อพวกเขาจะชนะเกินกว่า2ประตูขึ้นไปนะครับปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลา 02:00 นครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างลีดยูไนเต็ดได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการเยือนทีมอย่างเอเวอร์ตันนะครับสำหรับผลงานในช่วงหลังนะครับทีมอย่างลีดยูไนเต็ดในการเล่นเกมพรีเมียร์ลีก5เกมหลังสุดนะครับปรากฏว่าแพ้คู่แข่งไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับฟอร์มของลีดยูไนเต็ดในช่วงหลังนะครับก็ถือว่าเล่นได้อย่างมั่นใจเลยนะครับลูกทีมของเจสซี่มาร์ชนะครับผลงานโดยรวมก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยครับวันนี้ตัวหลักอย่างแจ็คแฮร์ริสันโรดิโก้นะครับก็ถือว่าจะเป็นนักเตะแกนหลักในวันนี้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเอเวอร์ตันซึ่งถือผลงานช่วงหลังนี้กำลังเน่าเลยครับ5เกมหลังสุดในการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกปรากฏว่าเอเวอร์ตันไม่ชนะใครเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับ ที่สำคัญนะครับในการออกไปเยือนในเกมพรีเมียร์ลีก 19 เกมหลังสุดนะครับในการออกไปเยือนเกมพรีเมียร์ลีกทีมอย่างเอเวอร์ตันนะครับชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับเลือกเชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่างลีดไปดีกว่านะครับกำลังอยู่ในช่วงของความมั่นใจและก็ฟอร์มดีด้วยก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับน่าจะสามารถเบียดเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้นะครับเอาละครับ3ทีมในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเอซีมิลานอินเตอร์มิลานแล้วก็ปิดท้ายที่ลีดยูไนเต็ดนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไซก้อยในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ